อุ้ย เป็นสาวเป็นนางทำอะไรอย่างนั้น อ๋อ เป็นการแกล้งผู้ชายแบบน่ารักน่ารักนี่เองอะทำไมผมรู้สึกว่าฝั่งผู้ชายจะได้กำไรมากกว่านะ <laughs> ว้าว แก้วปรากฏเป็นลวดลายมือกำลังโอบรอบแก้วครับ ส่วนที่เป็นรูปมือไม่เปื้อนสีเลย งุยลูกเม่นอาบน้ำน่ารักจังเลยอ่ะ บ้านผมก็มีนะครับ ใส่ไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้า นั่นมันลูกเหม็นแป๊บ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ขออนุญาตโชว์มาดนักสเก็ตบอร์ด ว้าลีลาร้ายกาจไม่แพ้นักสเก็ตบอร์ดมือโปรเลย น้องแมวขาวมณีกับดวงตาสองสี มาดูการโยนขวดท่ายากกันครับ เออ มันจะยากเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ใช้ขาโยนก็ยังได้แล้วแดบด้วยขา ลงไปจี้ <laughs> สงสารอะหัวไม่โขกไม้นะ แต่โขกหินดังแอก <laughs> มีที่ทับด้วยอย่างกับกล้วยทับ มันเป็นไก่ย่างที่ย่างบนเตาเหล็กนะครับ สับให้เสร็จสรรพ พร้อมห่อใส่ถุงเอากลับไปรับประทาน เย่วู้ฮู้วู้อุ้ยรับไปเลยคนเดียวเต็มๆเด่นๆเลยครับพี่ ชะ <laughs> ยังก็ว่าอยู่ในน้ำเลยอ่ะ มันคือบอลลูนปลาฉลามบังคับ เคยเห็นกันไหมครับ ใน Lazada มีขายนะ ประมาณ สี่ร้อย บาท เผื่อใครสนใจอยากซื้อมาเล่นมั่ง ผมเห็นแป้งนี้แล้ว ผมนึกถึงใยแมงมุมของสไปเดอร์แมนเลยครับ มันดูยืดตึงหนืดตึงหนืดแบบนี้เลย ทางใสสไลเดอร์บนตึกสูง สำหรับผู้ที่ขี้เกียจลงบันไดลงลิฟต์ไปที่บริเวณดาดฟ้าย่อย สามารถสไลด์ลื่นปรื๊ดลงมาได้เลย นั่นมันพื้นน้ำแข็งนั่นนั่นน่ะ เฮ้ย เสียวพื้นแตกจัง กระเพื่อมเป็นลูกคลื่นเลยครับ พื้นน้ำแข็งหนากว่าที่คิด นี่บังคับให้คุณแม่กินอะไรเนี่ย เหมือนพวกตัว monster slime อะไรอย่างนั้นเลย สีหน้าเหมือนไม่ค่อยอร่อย ควันกำลังพวยพุ่งออกมา จากรูในท่อนไม้ที่กำลังถูกเผา ไม้ท่อนอื่นก็มีรูนะ แต่ไม่ยักก็มีควันแฮะหรือขนลุกเลยอะนี่ถ้าเป็นภาพนิ่งนะครับ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตน่ะ Life Hack วิธีการเอากุญแจที่หักออกมาจากรูกุญแจ เอาแท่งกาวมารนไฟ แล้วจุ่มเข้าไปที่รู กาวก็จะติดกุญแจออกมาแบบนี้ อุ๊ย ลอกเปลือกไม้ออกมา ยังกับลอกวอลเปเปอร์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ที่ทึ่งกว่านั้นก็คือเนื้อไม้ด้านในเรียบเนียนกริบเลย ยังกับถูกกระดาษทรายขัดมาแล้ว เป็นการใช้คลื่นความถี่เสียงในการเปลี่ยนรูปร่างนะครับ เคยเห็นแต่แบบน้ำไหลมาตรงๆแล้วขาดช่วง อันนี้มีการหมุนเกลียวด้วยอะ Fish Ink ตายยังหว่าเฮ้ยตกใจหมด นึกว่าฉลามจริงมาโถ ก็ว่าอยู่โผล่มายังไงวะเนี่ย เอาซะเหมือนเลย คลิปนี้เหมือนไม่ได้โชว์สัตว์ทะเลนะครับ เหมือนเอาถุงมือฉลามมาโชว์อะ ดูคล้ายๆพวกขนมเซาปิ่งเลยครับ แต่ดูหนานุ่มกว่าเยอะเลย มีการราดอะไรลงไปด้วยก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูน่ากินมากอะ อุ้ยเหมือนไข่ดาวเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้อ้วน ที่เห็นฟูฟูพองๆนั่น มันขนทั้งนั้นแหละ พอโดนน้ำเหลือตัวแค่นี้เอง ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะใช้ขวานจามผ่าท่อนไม้ใช่ไหมครับ สมัยนี้มีเครื่องแบบนี้แล้ว ไม่ต้องใช้พลังอะไรเลย ใช้แค่แรงประคองไม้เฉยๆเอง จะเอากี่ท่อนก็ว่ามาเหอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใช่ลูกหมาหรือเปล่าครับนั่นน่ะ ยังตัวแดงๆอยู่เลย แล้วแบบโคตรเยอะเลยครับ ประมาณสองโหลได้มั้งเนี่ย โอ้โหแถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าบินไม่สูงจริงอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ย พวกกระโดดขึ้นมางับลงน้ำเลยครับ อือหือ แค่เห็นส่วนผสมก็รู้เลยครับว่าต้องออกมาน่ากินมากแน่ๆ มาทั้งไข่ไส้กรอกข้าวโพด แถมยังมีหมูบดอีก โห้ย เหมือนทาโกยากิเลยอะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ ซี จี ในหนังเรื่อง World War Z ภาคสองนะครับ แต่เป็นคนจริงๆนี่แหละครับ กำลังกรูกันลงมา โคตรเยอะอะเขาวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย ทำให้เห็นภาพเลยครับว่าถ้าเลี้ยงน้องหมากับกระต่ายด้วยกัน คงจะวุ่นวายน่าดู วิ่งเล่นไล่จับกันบนโซฟาอย่างกับวิ่งอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านน่ะซนจริง ตู้ที่เห็นนี้ไม่ใช่ตู้อบซาวน่านะครับ แต่เป็นจุดเตรียมสำหรับสไลเดอร์ลงสู่ใต้น้ำ แม่เจ้านี่ถ้าไม่เห็นช่วงก่อนสไลด์ลงมานะครับ ผมนึกว่าเป็น ซี จี นะเนี่ย skill งานก่อสร้างให้ห้า แต่ skill นักกายกรรมเอาไปร้อยเต็มสิบเลย ทรงตัวเก่งเว่อร์ โอ้ มันดีจนไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายความดีงามของมันได้เลยครับ เครื่องมือนี้อีกแล้วแฮะ เออ พอดีเป๊ะเลยอะยังกระถูกผลิตมาเพื่อเอามาใช้กับไอ้เครื่องมือนี้โดยเฉพาะ เอ๋ย บรรยากาศภายนอกกับภายในเรือ คนละเรื่องเลยครับ ข้างในนี่นั่งจิบไวน์อย่างชิลเลยครับ แต่ข้างนอกนี่คลื่นซัดกันตุ้มตามตุ้มตาม กระจกแทบแตก เป็นการฉาบปูนปิดรูที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดึงตลับเมตรขึ้นมาวัดนะครับ แล้วก็เก็บแล้วก็วัดอะไรเงี้ย เนียนจัด แถมยังเร็วจัดจัด ผงเหมือนผงแป้งเครื่องสำอางแต่งหน้าอะไรอย่างนั้นเลย มีการใส่อะไรลงไปด้วยก็ไม่รู้ครับ เหมือนเอาเทียนมาละลายเลย ไปไปมามาสีเหมือนลิปสติกเลยครับ ลิปสติกแบบตลับเหรอ เจอคลิปขุดๆแบบนี้ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่า ต้องขุดหาตัวอะไรสักอย่างแน่นอน คราวนี้ขุดหลุมใหญ่จัง ลึกด้วย ไอ้ตัวนี้นี่เองอ่ะ หิ้วเป็นถุงยางใช้แล้วเลย มาเอาใจช่วยกันครับว่าเขาจะสามารถกระโดดค้ำถ่อข้ามไปได้ไหม โว้ยเฉียดนิดเดียวเองเมื่อกี้ โอ้โห สุดทอด โคตรเย่เลย ลูกแก้วสวยชะมัด ไปดูกันครับว่าลูกแก้วสวยๆแบบนี้ เขาทำกันยังไง กว่าจะมาเป็นลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย ว้าว มันหมดยุคที่ต้องมาคอยแบกตะกร้าขนผลไม้แล้วล่ะครับ นี่มาเป็นรถไฟเลยอ่ะ ขนได้ทั่วไร่ผลไม้เลยครับ ไม่ต้องเหนื่อยขนเอง รอให้ปูปลา มันมาติดในร่องในหลุมหินแล้วค่อยไปดักครีบเอา ข้อดีของการดักครีบก็คือ มันจะได้กลับไปป้องกันป้อมไม่ได้ยังไงล่ะครับ นั่นมันดักคลีบ คุณผู้ชมเห็นน้ำตกที่กำลังไหลยาวเป็นทางมาตามหน้าผาไหมครับ มันช่างดูมหัศจรรย์มากเลยนะ วิดีโอที่ถ่ายออกมานอกหน้าต่างเครื่องบินนี่ เห็นทีไรก็รู้สึกดีทุกทีเลยให้ตายเถอะ ฟิวโอ้ยเอาขาลงเบรกแทบไม่ทันเนี่ยเอียดระยองเลยอะเกือบชน ดูเพลินมากเลยอะชอบตรงที่เขาใช้กระดาษหลากหลายสีเนี่ยแหละครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เป็นการยิงเลเซอร์เผาสนิมนะครับดูดิครับอย่างกับของใหม่อ่ะเรากลับไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนเลยเห็นความต่างอย่างชัดเจน ขบวนพาเหรด Toy Story ที่กำลังเดินอยู่นั่นเป็นมาสคอตตูดหมา ขาหลังของ Slinky Dog นะครับ อย่างไวอ่ะวางก้อนอิฐลงไปแบบป้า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 บลงล็อกแบบเป๊ะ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 เลยทั้งแม่นทั้งไวคนอะไรเก่งชะมัด นี่ไม่ใช่เกมจับผิดภาพนะครับน่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายวิดีโอหรือเปล่าลิงคิงคองลิงคิงคองคิงนี่ก็ลิงนี่ก็ลิงนี่ก็ลิง เล่นสกีหิมะท้าแสงสุริยามันช่างดูงามหน้าเอ้ยงามตาซะจริงแสงสวยมาก เป็นงานแกะสลักไม้กึ่งแกะสลักกึ่งธรรมชาติที่สวยมากมองมุมไหนก็ดี เหมือนพี่ด้าจะต้องการความช่วยเหลือนั่นน่ะเอาเอาเอาเฮียเฮียเฮียห้อยตรงเตงเลยอะเสียวกิ่งไม้หักเป็นบ้าเลยจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงวะเนี่ยขึ้นได้อยู่เอาเยลลี่หนึบๆหนับๆโรยน้ำตาลมาเสียบไม้อันเล็กๆดูน่ากินขึ้นไปอีกอย่างกับอมยิ้มน่าจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับเมื่อตอนต้นคลิปนะครับดูจากขาหลังแล้วไม่น่าจะใช่หมานะครับน่าจะเป็นกระต่ายอะแต่กระต่ายมันออกลูกเป็นตัวนี่นะบ้านนะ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 หลุมๆนั่นมันเป็นท่อส่งน้ำที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเอาจริงๆผมเกือบเชื่อแล้วนะว่าที่ร่วงลงไปเมื่อกี้เป็นเป็ดจริงอะ จะว่าเป็นตะกั่วก็ไม่น่าจะใช่นะครับถ้าเหลวแบบนี้มันต้องร้อนสิ หุยเอาไปหยดลงบนกระป๋องกระป๋องยู่เป็นกระดาษเลยครับดูดิ บารานุภาพร้ายแรงยิ่งนักแล้วถ้าเอามาหยดลงบนแม่กุญแจล่ะจะไปเหลือเหรอครับ นี่มันชี้ทางโจรหรือเปล่าวะเนี่ยแม่กุญแจกรอบเป็นขนมโปเต้เลยยกตีนขึ้นมาเกานะครับสงสัยคันก็เหมือนคนนั่นแหละ <laughs> แต่เอาปากไปกัดนี่ไม่น่าจะใช่นะใช้แค่มือยังไม่หนำใจหรือไงเนี่ยโอ้โห มาดูการปั้นหน้าหุ่นกันครับตอนที่ตาถลนดูน่ากลัวมากเมื่อกี้เก็บรายละเอียดได้สุดยอดมากอ่ะผมนี่ติดลงไปแบบเส้นต่อเส้นเลยครับว่าแต่นี่หน้าใครเนี่ย ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยปลากำไลปลาแหวนปลาจนไม่เหลือเครื่องประดับติดตัวแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเจ๊แกพ่นน้ำหรือพ่นสีเนี่ยแต่ที่แน่ๆพ่นนี้เป็นวันเสาร์เอาไปก่อนนะคิดไม่ออก หมอนรองรางรถไฟโดนหินเล็กๆค่อยๆกลบจนหายไปไม่รู้จะพากยังไงเหมือนกันแบบนี้ เรซินแน่นอนครับสีแบบนี้ผมฟันธงอ้าว ไม่ใช่เฉยหน้าแตกเลยกู เป็นเครื่องสำอางหรอกหรือ วิวหลักล้านอีกแล้วอ่ะ โดยเฉพาะตรงส่วนที่เป็นขอบฟ้านะครับ สวยมาก พุ่มไม้นั่นต้นอะไรวะ โอ้ ไฟลุกครับคุณผู้ชม แสดงว่าใกล้ถึงแล้วอะดิ เฮ้ยไม่ใช่เบาะรถเมล์เกิดขึ้นเองเหรอเนี่ย ยังกับปืนกลพร้อมกระสุนสายพานเลย มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขันน็อตแบบต่อเนื่องนะครับ น่าจะเป็นอ้อยนะครับนั่นน่ะ เป็นการเอาก้อยทุยก้อยเกยอะไรล่ะ เป็นการเอาอ้อยมากลึงเป็นลูกกลมๆ มั้งนะ ในพวงเดียวมีลวดลายไม่ซ้ำกันเลยอะ งุยน่ารักอะ อยากเอานิ้วไปจิ้มอุ้งเท้าจังเลยอะนี่แน่นี่แน่แลบลิ้นปริ้นตาถลนเชียนี่ก็น่ารักอีกแล้วว่ายังกับหลุดออกมาจากในการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลย ขนปุกปุยเชีย ตอนเด็กๆผมโคตรชอบกินขนมเยลลี่แบบนี้เลยครับ โดยเฉพาะไอที่เป็นเยลลี่ขวดโค้กเนี่ย เวลากินต้องดึงฝาขวดออกก่อนนะ ไม่รู้ทำไม
เออ มึงว่ากูติดหรือยังอะ
ติดโควิดน่ะเหรอ
ติดช่องนี่แหละ ออกไม่ได้ช่วยด้วย
ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็มีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยครับ ผุดขึ้นมายังกระดอกเห็ด เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน